สวัสดีนักเรียนทุกๆคนอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปที่ 2 ของเรานะคะ ซึ่งคลิปที่ 2 นี้นะคะ เป็นคิวของวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ ในชั่วโมงคณิตศาสตร์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการนับเพื่อบอกจำนวนและการแสดงจำนวนนับไม่เกิน 100 นะคะ โดยการนับทีละ 1 และนับทีละ 10 นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ครูโบมีเรื่องสงสัยค่ะว่าจะทำอย่างไรนะคะ จึงจะทราบว่าครูโบเนี่ยมีดินสออยู่ทั้งหมดกี่แท่งค่ะ มีนักเรียนคนไหนบอกครูโบได้บ้างไหมคะ ว่าจะทำอย่างไรให้ครูโบรู้ได้ว่าในมือของครูโบเนี่ยมีดินสออยู่กี่แท่ง ช่วยครูโบคิดหน่อยสิคะ ถูกต้องค่ะ เราจะใช้การนับนั่นเองค่ะ การนับเนี่ยใช้ทำไมคะ เอาไว้เพื่อเป็นการบอกปริมาณของสิ่งของต่างๆนะคะ ว่าเรามีปริมาณของสิ่งของอยู่เท่าไหร่ค่ะ ซึ่งในมือของครูโบนี้นะคะ มีดินสออยู่เยอะเลย เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนับนะคะ ว่ามีดินสออยู่กี่แท่งค่ะ แท่งที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 นั่นเองค่ะ ถูกต้องค่ะ เรามีดินสอทั้งหมด 10 แท่งนะคะ มีนักเรียนคนไหนนับไปพร้อมๆกับครูโบหรือเปล่าคะ และนับถูกต้องกันไหมเอ่ย ถ้าถูกต้องนะคะ ขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ เด็กๆคะ ดินสอในมือครูโบเนี่ยมีทั้งหมด 10 แท่ง แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า 10 เนี่ย เลข 10 เนี่ยเขียนได้อย่างไร และมีกี่รูปแบบที่เราจะเขียนออกมาได้นะคะ เดี๋ยวครูโบเนี่ยจะพาเด็กๆไปดูค่ะว่าสามารถเขียนได้กี่รูปแบบนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถเขียนได้ทั้งหมด 3 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกค่ะ คือตัวเลขฮินดูอาราบิกค่ะ รูปแบบที่2นะคะ คือตัวเลขไทยค่ะ รูปแบบที่3นะคะ คือตัวหนังสือนั่นเองค่ะ เราสามารถเขียนบอกจำนวนได้ 3 รูปแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมต่อไปค่ะ เป็นกิจกรรมสนุกกับจำนวนนะคะ เดี๋ยวครูโบเนี่ยจะอธิบายขั้นตอนการทำกิจกรรมก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ตัวนับของแต่ละสีค่ะ 2นะคะ ทำการนับตัวนับค่ะ 3ค่ะ จดบันทึกเอาไว้นะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยนับถูกต้องหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวครูโบเนี่ยจะมาเฉลยให้ค่ะ ครูโบจะให้เวลาเด็กๆในการนับนะคะ 1 นาทีนั่นเองค่ะ ครูโบเนี่ยจะเริ่มจับเวลาเลยนะคะ เด็กๆตั้งใจนับนะคะ นับให้ถูกต้องด้วยนะ หมดเวลาแล้วค่ะ หมดเวลาสนุกกับจำนวนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันดีกว่าค่ะว่า สีไหนจำนวนนับสีไหนนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ไปดูกันที่สีแรกค่ะ คือสีขาวค่ะ มีทั้งหมด 31 ตัวค่ะ สีที่2ค่ะ สีฟ้านะคะ มีทั้งหมด 19 ตัวค่ะ สีเหลืองค่ะ มีทั้งหมด 26 ตัวค่ะ สีแดงค่ะ มีทั้งหมด 23 ตัวค่ะ และสีเขียวนะคะ มีทั้งหมด 12 ตัวนั่นเองค่ะ มีนักเรียนคนไหนตอบถูกหมดเลยหรือเปล่าคะ ถ้ามีเนี่ยครูโบตบมือให้ดังๆ แล้วก็บวกให้อีก 10 คะแนนเลยค่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาช่วยกันนะคะว่าสีไหนเนี่ยมีมากที่สุดและสีไหนมีน้อยที่สุดค่ะ เริ่มจากจำนวนนับที่มีมากที่สุดก่อนนะคะ มีใครตอบสีอะไรบ้างเอ่ย สีที่ถูกต้องนะคะก็คือตัวนับสีขาวค่ะ มีมากที่สุดนั่นเองค่ะ และตัวนับที่น้อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือสีเขียวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากก่อนนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยสามารถเรียงให้ครูโบได้หรือเปล่า เริ่มจากน้อยไปมากนะคะ เริ่มจากสีเขียวค่ะ 12 สีฟ้า 19 สีแดง 23 สีเหลือง 26 และสีขาว 31 ค่ะ เด็กๆคนไหนเรียงถูกต้องบ้างเอ่ย หรือว่าเรียงถูกต้องกันหมดเลย เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆทุกคน ครูโบให้ไปอีก 10 คะแนนเลย เดี๋ยวเราจะไปดูกิจกรรมต่อไปกันนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยฝึกนับทีละ 1 ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาฝึกนับทีละ 10 กันดูบ้างนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยจะทำได้หรือเปล่า เด็กๆเห็นมัดในรูปไหมคะ มัดที่เป็นแท่งอะค่ะ จะมี 1 มัดกับอีก 4 อันใช่ไหมคะ ใน 1 มัดนั้นจะมีอยู่ทั้งหมดกี่อันช่วยครูโบนับค่ะ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ถูกต้องค่ะ ใน 1 มัดจะมีอยู่ 10 อันนะคะ แล้วก็บวกกับอีก 4 อันที่เหลือ 4 แท่งที่เหลือข้างนอกนะคะ ก็จะรวมเป็นทั้งหมด 14 อันถูกต้องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปนะคะ อันต่อไปค่ะ มีทั้งหมดกี่มัดคะเด็กๆคะ มีทั้งหมด 3 มัด มัดละ 10 อัน กับอีกข้างนอกมีอยู่ 7 อันรวมทั้งหมดเป็น 37 อันเก่งมากเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะ รูปภาพต่อไปมีทั้งหมดกี่มัดคะเด็กๆ มีทั้งหมดอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ถูกต้องค่ะ มีอยู่ทั้งหมด 8 มัด มัดละ 10 อันก็เท่ากับ 80 อันใช่ไหมคะ ส่วนข้างนอกค่ะ มีทั้งหมดอยู่ 6 อันรวมเป็น 86 อันเก่งมากค่ะ เดี๋ยว ครูจะมีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันนับไม้เพื่อแสดงจำนวนต่อไปนี้นะคะ อันนี้เป็นจำนวนเท่าไหร่คะ 15 ใช่ไหมคะ เป็นเลข 15 เดี๋ยวเด็กๆเนี่ยช่วยกันนับไม้นะคะว่าจะเขียนอย่างไรนะคะ ให้เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวเด็กๆดูนะ เป็น 15 มีอยู่ 15 ถ้าเราจะเขียนแยกจำนวนออกมาให้เป็นหลัก 10 และหลักหน่วย เราจะเขียนออกมาได้อย่างไร ครูโบให้เวลาคิด 10 วินาทีค่ะ เริ่มได้เลย หมดเวลาค่ะ เฉลยก็คือ 1 10 กับ 5 หน่วยถูกต้องค่ะ เดี๋ยวไปดูเลขที่ 2 นะคะ เลข 26 ค่ะ ครูโบจะให้เวลาครั้งนี้ 20 วินาทีนะคะ ให้เด็กบอกครูโบว่ามีกี่หลัก 10 และมีกี่หลักหน่วยค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามีเฉลย เฉลยก็คือมีอยู่ 2 10 กับ 6 หน่วยรวมเป็น 26 เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ 31 ค่ะ ครูโบให้เวลาครั้งนี้ 30 วินาทีค่ะ หมดเวลาค่ะ เรามาเฉลยกันดีกว่าว่ามีอยู่กี่สิบและกี่หน่วย นั่นก็คือมีอยู่ 30 กับอีก 1 หน่วยนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลย ตอบได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูโบค่ะจะมาพาเด็กๆไปดูแบบฝึกหัดที่ 1.1 ค่ะ เป็นแบบฝึกหัดง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราช่วยกันทำก่อน แล้วเด็กๆเนี่ยจะได้ทำการบ้านได้ถูกต้องนะคะ เรามาดูกันที่กิจกรรมที่ 1 ค่ะ เป็นกิจกรรมเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือเพื่อแสดงจำนวนนะคะ มีตัวอย่างให้ดูในข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวมาช่วยกันนับว่าทำไมถึงได้ 56 นะคะ เด็กๆดูในมัดนั้นค่ะ ครูบอกแล้วว่า 1 มัดจะมีอยู่ 10 อันนะคะ ซึ่งนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 มัด ก็เท่ากับว่ามีทั้งหมด 50 อันใช่ไหมคะ แล้วก็มีที่อยู่ข้างนอกอีก 6 อันรวมเป็น 56 อันเก่งมากค่ะ ไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ ข้อที่ 2 เนี่ยมีทั้งหมดกี่มัดคะ ช่วยครูโบนับ 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 มัดด้วยกันค่ะ กับข้างนอกอีก 1 อันรวมเป็นทั้งหมด 71 อันค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กๆมีหน้าที่ในการเขียนตัวเลขอาราบิก ตัวเลขไทย แล้วก็ตัวหนังสือลงไปนะคะ ไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เขาบอกให้เด็กๆเนี่ยเขียนวงล้อมรอบไม้ให้เท่ากับจำนวนที่กำหนด เขากำหนดอะไรคะ 23 มา เด็กๆลองสิคะว่า 23 เนี่ยเราจะต้องวงกี่มัดแล้วก็กี่อัน ครูโบบอกแล้วนะว่า 1 มัดเนี่ยมีทั้งหมด 10 อัน เด็กๆลองทำดูเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปข้อที่ 3 กันเลยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ เขาบอกว่าให้เด็กเนี่ยเขียนวงล้อมรอบไม้ให้เท่ากับจำนวนที่กำหนดเหมือนกัน เขากำหนด 34 มา เด็กๆลองวงดูสิคะว่าจะได้แบบไหนนะคะ บอกแล้วย้ำอีกหนึ่งครั้ง 1 มัดเท่ากับ 10 ค่ะ เด็กๆลองทำดูนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ ให้เด็กๆเขียนกากบาททับภาพนะคะ ตัวเลขหรือตัวหนังสือที่แสดงจำนวนที่เท่ากับในรูปไม้นั้น ในรูปไม้นั้นมีทั้งหมดเท่าไหร่ มาค่ะ ช่วยกัน 1 มัด 2 มัด 3 มัด 4 มัด 5 มัด มีทั้งหมด 5 มัด เพราะฉะนั้นมีทั้งหมด 50 อัน กับไม้อยู่ 4 อันด้านนอก รวมกันเป็นทั้งหมด 54 ค่ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าเราจะต้องกากบาททับตัวไหน ระหว่าง 45 และ 54 ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาช่วยกันสรุปนะคะว่าที่เราเรียนกันในคลิปนี้เนี่ยเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง เรื่องแรกค่ะที่เราเรียนไปก็คือ การบอกปริมาณของสิ่งต่างๆ โดยการนับทีละ 1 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 ค่ะ และอันที่2นะคะก็คือการนับทีละ 10 ก็คือ 10 10 10 10 ค่ะ หรือเราเนี่ยสามารถบอกปริมาณของจำนวนสิ่งของต่างๆได้กี่รูปแบบนั่นก็คือ 3 รูปแบบค่ะ คือรูปแบบที่ 1 เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก แบบที่ 2 คือตัวเลขไทย และแบบที่ 3 คือตัวหนังสือนั่นเองค่ะ เด็กๆคะเรื่องวันนี้ที่เราเรียนกันเนี่ยง่ายมาก ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ไม่ยากเลยถ้าเด็กๆตั้งใจฟังที่ครูโบสอนนะคะ เด็กๆเนี่ยทำงานที่ครูโบมอบหมายให้ได้แน่นอนค่ะ ยังไงนะคะคลิปนี้เนี่ยครูโบก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆเนี่ยอย่าลืมทำการบ้านที่ครูโบแนบไว้ให้ท้ายคลิปนะคะว่ามีกี่ข้อไม่ยากเลย ครูโบเชื่อค่ะว่าเด็กๆชั้นป .2 ของครูโบเนี่ยทำได้แน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ